มันเหลือหน่อยก็นี้ออกแล้วก็เฮ็ดเอาตัวมือ
ไปครับส่งชุด ต่อไปครับ
มาใส่
ส่งชุดต่อไปให้มันเบิ่ง <laughs> เป็นยังไงครับข้างล่างเขา เดี๋ยวเราเขามีแต้มแรกแล้วครับ พอสิตกยากจังหน่อยนะครับมันเป็นร่องเล็กนะครับมันเป็นร่องเขากันไว้เล่ากันนะครับ เขาก็ต้องตกแบบต้องลอดป้องลงไปนะคันบ่ซั่นก็ เขาบ่ได้นะครับ ลอดช่องเล็ก เห็นไหมครับสิมีแต้มที่สองกันบ่ครับ โอ้ครับผมมาอีกแล้วครับ <laughs> มานาครับ ตัวนี้ก็เริ่มจะไม่ธรรมดาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ <laughs> มาครับมาเอาจ้าใช่ไหมครับผมนี่ครับแต้มที่สองครับผมนี่ <laughs> มาอีกแล้วครับ นี่ครับถึงบอกว่าเหยื่อมันเด็ดยังไงมันก็มา <laughs> บริคุยครับ เช็ดน้องใหม่เลยครับล่าสุดนะครับกระปุกล่าสุดเลยนะครับผมเช็ดใหม่ๆเอามาลองเบิ่งเลยครับ แค่แน่นอนครับ
แย่งซีนมันเลย
ครับผมนี่ครับผม บอกแล้วครับ จังใดกันมันแน่นอนอยู่แล้ว
จังได้จังได้ก็ประมาณ
ไปครับเซียนจอยยังมาท่านพ่อครับผมได้แต่ลูกเกียบ ของจังสิมันก็ขึ้นอยู่กับหมันไผหมันมันครับล่องปลาพร้อม <laughs> เก็บจัดไปครับชุดต่อไปครับผมอ่ำเงี้ยๆครับ
มันยังไม่ทันขึ้นมาเนาะ
เครื่องเพิ่นเป็นเครื่องดีเซลครับน่านฮ้อน ของผมมันเครื่องเบนซิน
ของแท้ลงมานะ
ไปครับรุ่นต่อไปครับผม นี่คือช่องครับ สับครับโอ้โห มาอีกตัวแล้วครับ เอ้ามาครับไหลกันยาวๆเลยครับผมนี่แหละครับผลงานเงียไหมครับผม อี <laughs> โคสิรอดล่องเล็กมาได้ครับเครื่องขั้นเบ็ด ครับผมนี่ไงมาอีกแต้มแล้วครับ แต้มที่3ครับผมเก็บครับเก็บเก็บ <laughs> แน่นอนครับผมบอกว่าสิมาเทียดเงียครับผมมื้อนี้นะครับตั้งใจมาเทียดเงียครับ เก็บลงถังครับ วิธีใส่เหยื่อเขานะครับใส่ไม้นะครับปั้นขึ้นมาแล้วก็ใส่เป็นตะขอนะครับนี่พันเหยื่อเข้าไปนะครับไม่ต้องจับนะครับผม เพราะเหยื่อปลากด มันหอมเหลือเกิน <laughs> โอเคครับปลากดมันมาของเหม็นครับ นั่นแหละครับไปรุ่นตัวที่3ที่4ครับยาวๆครับ
มาแล้ว
มันต้องเป็นครับมันต้องเป็น
ลุงบ่ะ
เดียวครับไป2 ไป3แล้วครับ
แล้วคิดแล้ว งานเข้าแล้วเรา
ยิกยิกครับยิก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  ยังบวัดครับยังบวัด
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นลากมัน
นี่
ใจดีครับใจดี
อ๋อเขากินฟรีจริงๆ
กิดสำเร็จสำนึงมันยังบวัดนะครับ สกีดเงานี่เอาแล้วครับผม <laughs> ผมบอกแล้ว สไตล์ผมมันต้องโหดนะครับ
ไม่พอใจ
ฮะ
ไม่นี่เมา
เงียเมาเก็บแล้ว
<laughs> นานาครับมาอีกโตครับผมไม่อยากคุยครับ
เนี่ยมึงเอง
นี่
เงียเมื่อคืนนี่ละ
<laughs> มาอีกตัวแล้วครับ โอ้ย งามๆครับมือนี้ครับผม อย่าพลาดนะครับอย่าพลาด นี่ครับผม เนี่ยใส่จังสี่เลยครับต่อเนื่องเลย มาครับจัดไปครับ
ของใหม่ยังไม่ใช้เลย
ครับผมนี่ใส่เหยื่อเข้าไปครับ เนี่ย ไปครับรุ่นตัวต่อไปครับผม
ฮะ
ใส่งามๆ
ไปลงทุนยังวะ เฟซบุ๊กลงอย่าง ลงเฟซบุ๊กลงทิกตอก
ไปลุ้นน้ำกันครับ นี่เซียนจอยก็มานั่นไง <laughs> ครับผมอุ้ยบอกเลยครับเดี๋ยวมาอีกแล้วครับอยากบอกนะครับว่าสุดยอดไอ้
มาทำแม่มาทำแม่
จัดไปครับผม
ว่าย่อมแล้วมัน
ครับลงถือมองถือที่ครับผม เป็นปลาครับ ดอกนี่ <laughs> ก็ถืออุ้ยสุดยอดข่อยอีนี้ <laughs> บ่ถือครับบ่ถือเอาไหมเอาไหม
ไม่เยอะ
เอาทางงบใส่จานข้างหลังข่อย
เมียเมาหากินบ่ทันเมียเมา
ครับผมจัดไปครับ ใส่ให้มัน <laughs> เหยื่อเหม็นไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ <laughs> เพราะมันเหม็นอยู่แล้ว <laughs> รุ่นครับรุ่นครับตัวต่อไปครับผมเส้นจอยกับตามมาติดๆเลยครับ มั่นใจนะ ของเขาไม่อีกครับ เพราะเมื่อกี้มันลากผมเลยยึกๆเลยล่ะ เพราะว่าโตใส่ได้เลยล่ะ ผมพลาดเองครับวัดฟ้าโพดครับ เฮ้ยอย่ามาหาเสียใจ ตกใจครับผมเมื่อกี้นี่งามเลยครับ เอาจะว่าเข่าตัวทอนโอ้ยพอไฟ ไม่ได้นะ จังหวะนี้อย่านะ นะครับเอาไหมครับรุ่นนะครับ นี่ครับเล่าเล็กนี่สิครับผม ข้างล่างจะเป็นปลายตัวเอ็มนะครับย้อนทั้งขางนะครับผม ไปใส่แล้วเนาะ ต้องการหาผลงานนะครับผมให้เบิ่งกันครับ ถูกล่องเก่าปุ๊บครับย้อนลงไปเมื่อกี้ สงสัยเงี้ยหล่อนครับผม หล่อนแล้วล่ะ พี่นายจะไปเกี่ยวตะแกรงอย่างจักอย่างครับ บ่สะกิดเลย พอเห็นเอาไหมครับใส่เงี้ยไหม เชียนจ่อยกำลังกระทุกกระทุกเชียนจ่อย โอ้ยพันกันครับ มันเอเล่ครับผม
ที่ทำไป
โอ้ยของมือของหามเลย
ว่า เอ้ยบ่ตรง
เอาละครับ ยากแล้วครับงานนี่ ยากแล้วยากแล้วโอ้มาอยู่ครับมาอยู่ใครครับ จัดไปครับผม